สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัยโพธิชาแนลเพิ่นก็
นี่นี่นี่เอาเกือบเจ็ดเมตรเลยเหรอวะ
พากันขนไม้แบบลงจากรถแล้วนะคะเนาะ
เดี๋ยวรถไถไม่ได้ขับมาที่รถไถอ่ะ
ต้องเอารถไถมาดันเด้
มันต้องปรับเด้ปรับไม่ได้ เดี๋ยวรถไถปรับดินก่อนเอากอง
ต้องปรับดินก่อนนะเพราะว่าพื้นสูง
เอาเอาลงจากรถพนักก็ได้เบกเอ้ย
นายโพธิเอากุญแจรถมาลุงจิม
แล้วอย่างเพิ่นสิแบน
ให้นายโพธิไปขับรถ ไถมาไหนให้พี่เน่งไปขับมาก็ได้
รถไถ
ในโพธิค่ะมีเป็นได้
เหนื่อยนั่นแหละผู้เพิ่นเป็นเพิ่นเพิ่นรักครับเป็นเพิ่นรักครับแล้วเห็นมันขับกับลุงแล้ว
เฮ้ย มีเป็นพวก พวกคอยบอก
เออทั้งรถไถทั้งรถแมคโครน่ะผัวเจ้าครับมัน
ช่วยกันทำมาหากินหน่อยไป
พวกคอยค่ะมีเป็นเจ้าจะโต
อีหลีเล่าขับอยู่
เอามะพร้าวอยู่ไหนอ่ะ
มะพร้าวก็อยู่เตียง
อยู่เตียงไหน
อยู่นู่นหายหมดแล้ว
เอาถามใครเขาก็บอกไม่รู้
อืม
ยายสมอนเอาไปเขาบอก
เออเอา
เอาไปใส่เหรอ
เจ้าอ่ะเจ้าอ่ะ
บอกแม่ไปนั่งสะอึกอยู่ผู้เดียวเสือ แกไปนั่งสะอึกอยู่ที่ไหนคนเดียวกินสี่ลูกแล้ว
ยายยก
เสือบอกว่าไปนั่งสะอึกที่ไหนไม่รู้
ยายยกมาน้ำมันหมดแล้วเขากินหมดแล้วเหลือแต่เนื้อ
<laughs> เราบ่ฮู้แล้ววะ <laughs>
ลุงคิดถึงมะพร้าวลุงไม่ได้คิดถึงยายลุงคิดถึงมะพร้าว
โอ้ยคนคิดถึงมะพร้าวแล้วก็ไม่ได้คิดถึงเจ้าเด้อ
ยายรู้แล้ว
เดี๋ยวเข้าใจผิดเด้อ
เอ้ายายสมอนมาแล้วนี่ลุง
มาแล้วถามแล้วบอกวางไว้บนตะแคร่แต่หายมาแล้วแกบอก
นี่ไง ไปไหนหมด
อะไรเหรอ
วางไว้ตะแคร่ไม่รู้ใครเอาไปกิน
ก็มันหายหมดแล้วลุงจิมก็ไปลูกหนึ่งก็ไปแช่ไว้ไหนลุงจิมถามกินยายก็กินลูกหนึ่งอีกสองลูกก็ไม่รู้ใครกินหมดเหลือแต่เนื้อ ใครก็ไม่รู้
ข้าว แปลงบนสวยสุดเนาะ
แม่แปลงเครื่องพูน
ตัวนี้บาง ตัวนี้บาง ตะกร้านะบางมันคิดดินไม่ดีมันเลยบาง คนในหน้าผสม
อืม
ว่าสันบอก อืม
เป็นเขาฮักคอกล้าบอกเขาดำนะ
บอมันนั่นตะกร้าเด้กล้าเฮาแซ่ไปหลายมือนะสามสี่มือเลย
อ๋อ มันก็เลยอันนี้
กล้าจนเหลืองมือโอ้ยเพื่อจะฟื้นโตเนาะ กล้าลกไม่ไหม้มือแรกมือสองดำใครหรอวะ
นั่นเด้นะใส่ปุ๋ยหลายโพดมันกูดนะ
ไป
นี่ให้แรกนี่
แค่น้ำเด้อ
อืมเขาเจ้าใส่ปุ๋ยหลายโพดมันกูดมันแดงนะปลาย
ไผ ผู้ใดเป็นคนหว่านปุ๋ยป้านี่บ่หรือไผ
จาก นี่พอดีนี่พวกกลางเทิงนี่พอดี นี่นั่นนักปุ๋ยเด้นั่นมันกูดนะ
โอ้สงสัยจะได้กินดอกถั่วนี่นะ
เป็นยังสิบ่ได้กินเขาก็แกะนั่นเด็กเขามีบางแกะอยู่
แกบ่ได้ยังว่าเพิ่นก็บ่ได้กินนั่นตัว
ไปกินแล้วแกบ่ได้
แกะให้เราแน่ไอซิด
เล็บก็เจ็บนะแกบ่ได้
เอามามามาดูสิแกะไอซิดแกะให้เรา เราบ่ได้กินได้เจ้า
ไม่ได้กินแล้วเจ็บ
บ่ได้กินง่ายดอกนี่เดี๋ยวมันมีมัน
เออ มันมีแนวรูดออกอยู่
อีกแล้วเด้มันบ่ดึงบ่โอ้ย
เออย้อนไอซิดได้เจ้าจังได้กิน
ข้าเปิด
ใช่เหรอวะ
เดี๋ยวเอานั่นก่อน
นี่
รถไถปรับ
มาเล่นน้ำเนี่ย
เขาเจ้าจะเอานั้นปรับก่อนถาแป๊บนึง
ถ้าพี่นะพี่ก็ย้ายออกเลยถ้าถึงจุด
ไม่ถึงครับลุง เพราะตรงนี้ผมจะวางท่อผมผมเอาจากนู่นมาน่ะคือ
ไอ้เฮิมได้คลิปอันจะเจอจะเปิดเลย
ตีห้าห้าห้ายาวห้า
ห้าไปไหน
ไม่ใช่กว้างห้ายาวห้าเพราะบ้านมันกว้างสี่
ตีห้าได้หมด
ตีห้าจะไปไหนโอ้ตีห้าเมตรครับตีล็อกอะครับตีห้าเมตร
เข้าใจว่าว่าตีห้าจะไปไหน
ตีล็อกครับ
ไอ้นิก
เพราะว่าข้างหลังผมเว้นไว้วางท่อแซก
ไอ้นิก
เมตรวางท่อแซก
ได้ยัง
แล้วก็เอาน้ำน็อกดาวน์มาตั้ง
จับปลาได้ไอ้นิกจับปลาได้
ไม่ต้องไปหาหอยอยู่บนบกนี่พี่
ที่ลงนาแล้วตอนนี้
ไปเด้อเฮือนเขาเด้อ
บ่ไปบ่ไป
ไปเหรอ
เอาแล้วนิกกี้จะไปหรือไม่ไปจะไปไม่ไป ไม่ไปดีกว่า
ไอ้ไปโลนอันเจอจะละอีกบุคลิปหลังขวาแซงจะละ
ทำอะไรน่ะ
ตะกุย
หาอะไร หาอะไร
คลิปแปดนาทีกว่า
ร้อน มันไปอาบน้ำเออมันก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็มันลงตรงนั้นแหละ มันห้อน
คลิปอะไรอะฮีพาใบอะเด้อฮะ คลิปแปดนาทีกว่า
หรือว่าเขางอนลุง เขางอนลุงเลยลงลงนา
ไปโซลาร์เซลล์พุมาติด
ตรงไหน นู่นกำลังแม็กมาอยู่นู่น
เป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็ประดับ
บงกาบตัวผมมือมัน
บงกาบนี่คืออะไร
ว้ายบ่หูจักบ่ได้นี่
มันคือหยังลุงบงกาบลุงยังบ่ฮู้จักอยู่
เออ
เป็นสีหยัง
สีดีไข่มัน
ใส
บ้งยังครับบ้งกาบ
สีไข่
โอ้
บงใหญ่ๆนะบ่
ว้ายต้องมามือ
เขียวๆนะบ่
ดำๆเลยคือเปลือก
ฮะ
เป็นอะไรลุงตัวดำๆ
คุณเน่ง โอ้โหลุงจิม โอ้โห
โอ้ยหนุ่มรถไถคนใหม่ทุกคน
ไอ้หนุ่มรถไถ
ปรับไปหน่อยปรับไปหน่อยเอาดับทำไม
ดับให้มันปรับนี่
เอาเลยเอาเลยพี่ไถเลย
จอดจอดได้อย่างเดียว ขับรถเก็บจะได้อย่างเดียวแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ปรับ
ไม่เป็น
ขนาดตอนสตาร์ทนะยังมาไม่ได้ลุง เออใช้เวลาประมาณห้านาที ไม่รู้สับเกียร์อะไรมั่ง
นี่เดี๋ยวลุงต่อเด้อ
เอ็นไหนไม่เป็น
ตอนนี้เป็นหนุ่มไอ้หนุ่มรถไถ
อายสะก้มรถอะไรนะอาย
นี่ตัวจริงเสียงจริงขึ้นไปแล้ว เอานี้ ยังไงอ่ะ มาตอนไหนอ่ะ
เฮ้ยลบเด้อลบเด้อ ลบเด้อลบเด้อลุงจิมลุงจิม
ออกมา ลูกกี้ ออกมา โอ้ยเรียกกระบอก พื้นที่ปรับพื้นที่นะต้องถอยออก
<laughs> คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ